วันนี้ผมจะพามาชมนะครับฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพบกับ พี ที ประจวบนะครับนัดนี้มีความสำคัญต่อทั้งสองทีมมากครับแล้วไปดูบรรยากาศภายในเกมกันเลยนะครับผม
ตื่นเต้นไหม ไม่เป็นสองปีแล้วนะที่ได้ดูแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะว่าบท จะเรียกกูอีกไหม เออเรียกกูอีกไหม คุณได้ไปต่อ ยังไม่ยอม หมดแล้ว จาน ยินดีด้วยครับ มาทุกปีเลย ลงมามาทุกปีเลยโอ้ ยินดีกับประจวบด้วยครับ
บทเพลงต่อไปนะครับเป็นบทเพลงในการฉลองเวลาเราทำประตูได้นะพี่น้องผมเชื่อว่าทุกๆคนร้องเพลงนี้ได้และกัปตันสุพรและกัปตันโมของเราจะนำเพลงนี้นะครับผมและร้องเพลงนี้ด้วยกันมาสนุกด้วยกันในบทสุดท้าย รบกวนทุกคนย่อลงไปนิดนึงได้ไหมย่อลงไปย่อไปย่อย่อนั่งย่อลงไปย่อย่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค นั่งย่อลงไปครับพี่น้องย่อลงไปย่อลงไป ย่อลงไปครับย่อลงไปให้หมดผมจะไม่เลือกไม่ไม่ให้กับใครเลยแต่ทุกคนจะไม่ย่อให้หมด
ลาลาลา ลาลาลา
ลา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  ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่ครับฤดูกาลหน้านะ